คุณไทยกร พลสุวรรณโพสต์ข้อเสนอใหม่ของฮุนเซนท่านจะได้อะไรขอให้บอกจะจัดการให้ เห็นผลแล้ว การประชุม RBC ที่สระแก้วระหว่างกองทัพภาคที่1ของไทย กับกองทัพภาคที่5ของเขมรเรียบร้อย เขมรย้ำกู้ระเบิดบริเวณนี้ไม่มีทุ่นระเบิดแล้ว และยอมปราบแก๊งอาชญากรรมออนไลน์ call center สแกมเมอร์เพื่อให้ชายแดนบริเวณของลึกปอยเปตเข้าสู่สภาวะความสงบเรียบร้อยโดยเร็ว เพื่อใช้เป็นข้ออ้างให้มีการเปิดด่านผ่านแดนถาวรของลึกอรัญประเทศซึ่งเป็นแหล่งเงินท่อน้ำเลี้ยงให้กับฮุนเซนแหล่งเงินท่อน้ำเลี้ยงของฮุนเซนคือบ่อนกาสิโนและพนันออนไลน์ซึ่งเป็นรายได้หลัก ส่วนแก๊งอาชญากรรมออนไลน์ call center สแกมเมอร์เป็นเงินรายได้พิเศษของฮุนเซน ดังนั้นฮุนเซนต้องเอารายได้หลักไว้ก่อนเพราะเจ้าของบ่อนคาสิโนต่างออกอากาศไม่ค่อยดีเดี๋ยวอาจแปรพักได้ซึ่งจะสร้างความยุ่งยากในการรักษาอำนาจของฮุนเซน เงื่อนไขที่กำลังเจรจาใต้โต๊ะกันก็คือรั้วลวดหนามเหียบเพลงยังไม่ต้องรื้อก็ได้แต่ขอให้เปิดด่านก่อน ซึ่งการเจรจาภายใต้เงื่อนไขอย่างอื่นไม่ต้องก็ได้ขอให้เปิดด่านเคยสำเร็จมาแล้วครั้งหนึ่ง นั่นคือช่วงก่อนมีการสู้รบกันระหว่าง 24-28 กรกฎาคม 68 ช่วงนั้นกองทัพภาคที่1ปิดด่านส่วนกองทัพภาคที่2อนุญาตให้เปิดด่านจนกองทัพภาคที่1ถูกทัวร์ลงคนไทยด่าทั้งประเทศสิ่งเวลานี้เข้าการวิ่งเต้นให้เปิดด่านดังกระชอนไปทั่ว ข้ออ้างเปิดด่านนี้มีผลเพื่อหลักมนุษยธรรมเพื่อเศรษฐกิจการค้าชายแดน แต่สิ่งที่ฮุนเซนต้องการคือให้คนไทยไปเล่นในบ่อนคาสิโนในฝั่งปอยเปตเปิดเล่นคาสิโนได้ก็เปิดดอนออนไลน์ได้พนันออนไลน์ก็กลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งเงินก็กลับมาไหลในท่อน้ำเลี้ยงเหมือนเดิมคนตายก็ตายลงไปคนอยู่ก็หาแดกต่อไปคนไทยตายทหารไทยตายสำหรับคนบางพวกเช่นนักการเมืองขายชาติหรือพวกเศษทหารข้ามตายเหล่านี้หมื่นไร้ค่าเรียกว่าตายฟรีก็ว่าได้
80% พี่น้องประชาชนยกมือให้ทหารน่ะ เอาตบมือให้ประชาชนด้วย ไม่มีครั้งไหนในประวัติศาสตร์ชาติไทยที่ ประชาชนมอบประเทศ ความหวัง ไว้กับทหารหาญของชาติ และผมก็ประทับใจทหารหลายคนที่ขาขาดยังบอกว่าขอไปรบแนวหน้าอีกหน่อย ตบมือให้เขาครับ จริงๆเรื่อง MOU ต่อสักนิดหนึ่ง วันที่ 14 มิถุนายน 2543 ฝั่งเขมรเนี่ยชื่อว่านายอะไรล่ะ เปิดโพลก่อน วากิมเฮง เขมรเนี่ยว่ากิมเฮง ของเราเนี่ยรัฐมนตรีช่วย หม่อมราชวงศ์สุขุมพัฒน์ เป็นคนลงนาม ผมสงสัยว่า น่าจะเป็นการลงนาม MOU 43 เป็นฉบับที่ไม่ได้อ่านเลย ถามว่าทำไมจึงว่าไม่ได้อ่าน เพราะท่านสุขุมพันธ์ก็เป็นนักเรียนนอกนะครับ เป็นรัฐมนตรีช่วยภาษาอังกฤษเก่งมาก แต่วันนั้นไปเสียท่ายังไงหรือไปเซ็นยังไงอ่ะ ถามว่าพลาดตรงไหน พูดตรงไปตรงมานะครับคุณเซนก็ฟังอยู่ ใน MOU 43 นี่ เขมรมันบอกว่าต้องใช้แผนที่อัตรา1 ต่อ 200,000 ในขณะที่ประเทศไทยบอกว่า1 ต่อ 50,000 เพื่อไปปักปันเขตแดน ผมถามพี่น้องอยู่ตรงนี้ เราก็ไม่ได้เป็นนักแผนที่หรอก ปักปันเขตแดนโดยแผนที่คนละฉบับ อีก3 ล้านปีมันก็ปักปันไม่เสร็จใช่ไหม ผมก็เลยบอกว่า MOU ฉบับ 43 เป็นฉบับบ้าๆ ก่อเรื่องก่อราว และต่อมานี่ผมว่าเป็นฉบับคิดการใหญ่ วันที่ 18 มิถุนายน 2544 ทักษิณชินวัตรเป็นนายก ทักษิณต่อเลยครับ จากจังหวัดตราด มุ่งไป ฝั่งเขมรเลย ถามว่า 44 เราเสียอะไร ใน MOU 44 ทักษิณบอกว่ามันมีพื้นที่ทับซ้อนกันอยู่ 26,000 ตารางกิโลเมตร พี่น้องครับหลับตานะ 26,000 ตารางกิโลเมตรมันใหญ่ขนาดไหน มันก็ใหญ่ขนาด พี่น้องเห็นสวนจิตรลดาไหม ยาว1 กิโลกว้าง1 กิโล MOU 44 เจตนาทักษิณชินวัตรให้เสียดินแดนให้เสียน้ำมัน ทักษิณบอกว่าประเทศไทยทับซ้อนกับประเทศเขมร 26,000 ตารางกิโลเมตรมันใหญ่เท่ากับ 26,000 เท่าของ สวนจิตรลดาของในหลวงรัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 10 ถามต่อว่าทำไมทักษิณจึงเจาะจงให้เสียดินแดน คำตอบ กด Google ก็รู้เลยครับ กดตูมเดี๋ยวนี้รู้เลยประเทศไทยมีทองคำเท่าไหร่ มีแร่หายากเท่าไหร่มีน้ำมันเท่าไหร่ เขาสำรวจมาหมดแล้ว อาจารย์คณิตศาสตร์คิดมาเลยครับ ถ้าขุดน้ำมันจาก ใต้เกาะกูนน่ะ พวกเราจะมีเงินไม่น้อยกว่า20 ล้านล้านบาท20 ล้านล้านนะ ผมก็ไม่ได้คำนวณว่าใหญ่กว่าภูเขาทองกี่เท่ากี่ลูก สรุปคือคุณทักษิณชินวัตรกับฮุนเซนเนี่ย ไอ้สองคนนี่ไม่ได้คิดอย่างอื่น คิดจะเอาน้ำมันใต้เกาะกูดอย่างเดียว จึงไม่แปลกว่าเป็นนายกแล้วขายหุ้นปตท.ใช่ไหม ไปสืบดูสิครับ นอมินีทักษิณไม่ต่ำกว่า 35% หลุมเดียวกัน มาเลเซียขาย19 บาท ประเทศไทยขาย40 บาทสสชุด ปัจจุบันนี่ ก็ไม่เคยมีพรรคไหนออกมาตั้งกระทู้ถามสักคนเดียว และวันนี้ก็เหมือนกัน ขอบคุณที่สสฝ่ายค้านเข้ามารับหนังสือ ฝ่ายรัฐบาลมีคนเดียวคือพรรคประชาธิปไตยใหม่สุรทินพิจารณ์ ตบมือเขาหน่อยประชาธิปัตย์ไตยใหม่มาคนเดียว นอกนั้นสสรัฐบาลมันไม่มาเลยสักตัว แล้วก็ค่อยดู ว่าวันนี้คะแนนเสียงจะออกมายังไง ไม่ได้พูดให้น้อยใจนะ พูดในฐานะที่เป็นสมาชิกรัฐสภาเก่า เคยเป็นสสสวมาแล้ว เชื่อผมเถอะ เสียงข้างมาก ให้ MOU 4344 คงอยู่ ท่านเชื่อไหม แต่ก็ไม่ต้องห่วงหรอกครับ อย่าไปคาดหวังอะไรกับเขามาก เพราะฉะนั้นมันมีทางเดียวจะต้องพึ่งขาตัวเอง บ้านเราประชาธิปไตยอยู่ที่เท้า ผมเลยภาวนาสาธุ ให้วันที่29นะ ตัวเลขออกมาเป็น54แล้วก็สาธุให้บังเอิญ ผู้พิพากษาที่ไปไหว้พระที่อินเดียนะ กาคะแนนให้อุ๊งอิ๊งผ่าน และวันนั้นละพี่น้องอะไรจะเกิดขึ้น ถนนราชดำเนินก็เราจองแหละ ผมใจคิดในหัวใจนะ พวกเราก็ผ่าน14 ตุลามา6 ตุลามาพฤษภาทมิฬ พันธมิตรกปปส.เที่ยวนี้น่าจะเป็นการเดินขบวนที่ครั้งที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เอาตบมือเนี่ยสิ มาก็ไม่ต้องห่วงเลยว่ากี่วันกลับ พูดคำเดียวว่าไม่เลิก ถ้าไม่ชนะ ดีไหมล่ะ แล้วจะไปกลัวมันทำไมนักหนา ก็คนสองตระกูล ตระกูลที่หนึ่งตระกูลชินวัตร ตระกูลที่สองตระกูลฮุนเซน ไอ้โจรฮุนเซน เพื่อนทักษิณชินวัตร คำสาปของหลวงตามหาบัวน่าจะศักดิ์สิทธิ์ ว่าคุณทักษิณคุณจะไม่มีที่อยู่ สวัสดีครับ
Music.